เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ
Flow
โปร
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันกับเอก
อ่าน
Channel
ครับผม
วันนี้โอ้โหอลังอีกแล้วเนี่ยอลัง
สีมันแบบโดนมาก
ขาวๆไปแล้วเนี่ยอลัง
ของขาวๆนี่พี่เอกชอบเหลือเกิน
ชอบเหลือเกิน
ใช่
นะ Curry แปด
Flow
Flow นะครับมาดูกันเลยไม่เสียเวลานะครับ
อ่า จัดไป ได้
Curry รุ่นนี้บอกก่อนมันเหมือนเขาเป็นแบรนด์ใหม่
เกิดแบรนด์ใหม่ขึ้นมา
อ่าเหมือน Air Jordan กับ Nike ใช่ไหมอันนี้เป็นแบรนด์
ถูกต้อง
Curry กับ Under Armour
ถูกต้อง
อ่ะเฮียถือ
ให้ดูกล่องก่อนไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กล่อง
นะครับ ก็คือโลโก้
ครับ
นะครับเหมือนชูสามนิ้วอ่ะเนี่ย
เวลาที่เคอรี่ยิงลง
เนี่ย เนี่ยไม่รู้ยังไงประมาณเนี้ย
ก็จะมีสัญลักษณ์ ประมาณเนี้ย ใช่ใช่
นะชูสามนิ้วก็เป็นแบรนด์ของ Curry นั่นเองนะครับเนี่ยมีเหลืองๆด้วยผมชอบสีเหลืองนี้มากเลยสวยดี
ใช่ ใช่ครับ อ่าโอเค
นะครับก็กล่องประมาณนี้มี Curry
โอเค
อ่ะดูที่ตัวรองเท้านะครับ
ได้
Curry แปด Flow
อืม
นะครับเป็นคำโฆษณาของเขาเลยว่าเรื่องของคำว่า flow
ครับ
flow ในที่นี้โฆษณาให้หน่อยแล้วกัน
คือ
ไหลลื่น
อืม
ไม่ติดขัด
เบาหวิว
ไม่สะดุด
อ่า
ทำอะไรก็ flow
ใช่
นะเล่นบาสก็ flow
ครับ
ชูตก็แม่น
ครับ
นะกินข้าวก็ไว
อร่อยด้วย
อร่อยด้วย
โอเค
ใช่ไหม
แม่มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
การดีไซน์ของเขาเนี่ยต้องพูดถึงอันนี้เป็นอันดับที่หนึ่ง
อืม
ก็คือ flow flow คือพื้น
ใช่
พื้น flow ยังไง
ครับ
นะครับปกติรองเท้าเนี่ยจะมี upper
หนึ่งชิ้น
นะมีตัวรองรับแรงกระแทกอีกหนึ่งชิ้นแล้วก็มียาง
ครับ
rubber ชิ้นนอกแปะอีกหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น
รองเท้ารุ่นนี้
ครับ
เอายางข้างล่างออก
ครับ
ไม่มี
ครับ
มีแค่ body แล้วก็แล้วก็ยางโฟม
แล้วก็
flow
ข้างล่างนี้เลย
จบ
สองชิ้น
จะตกใจมากว่า เฮ้ย แล้วมันจะไปเล่นมาได้เหรอ
เออ ถูกต้อง
เออ ความหนึบมันจะมีเหรอ
ถูกต้อง ใช่
นะครับ อ่ะผมให้ดูพื้นก่อนนะ
ใช่
เนี่ยพื้นนะครับ คือมันเป็นลวดลายแบบ
ก็เป็นลายชอล์กของเขาเลย
เป็นวงน้ำเป็นกระจงกระจายเป็นอะไรไม่รู้อะเยอะแยะเลย
เออเออ ใช่
นะครับ แต่สิ่งมหัศจรรย์นะครับ ของการยึดเกาะ
ตัวเนี้ย
คือขั้นเทพ
คือ
คือปกติมันจะใช้คำพูดว่ายึดเกาะดีใช่ไหม
อ่า
แต่ตัวเนี้ยไม่มีพื้นนอก
ครับ
แต่ผมใช้คำว่าขั้นเทพ
ยึดเกาะขั้นเทพเลย
ขั้นเทพเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังว่าขั้นเทพยังไง
ครับ โอเค
นะ ตรงกลางมีไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยนึง
กระดูกสันหลัง
ตัว traction ตัวกลาง
ครับ
นะครับ ป้องกันรองเท้าบิด
อืม
ตรงนี้ต้องมีนะครับ
ใช่ใช่
เขาไม่ลืมที่จะใส่เพราะว่าอะไร คือโฟม flow ตัวนี้ มันมีความนุ่ม
ค่อนข้างเยอะเลย
ที่เหนือกว่าเคอรี่ทุกรุ่นที่ผ่านมา
ใช่
แบบสัมผัสได้ชัดเจน
เขาเคลมว่านุ่มที่สุดละ
นุ่มที่สุด
ในตระกูลเคอรี่ของเขาเนี่ยแหละ
นุ่มที่สุดในแบรนด์เลย และเบาที่สุด
ใช่
เบาจริง
ใช่
นุ่มจริงใส่มาแล้วนะครับถือว่าแบบประทับใจ
ใช่ ครับ
นี่คือข้อดีที่เขาออกแบบดีไซน์มาใหม่และกล้าทำอะไรใหม่ๆ
อืม
แล้วสิ่งที่ได้คือความนุ่มกับความเบาที่ดีขึ้นมากขึ้นแบบก้าวกระโดด
อืม
คราวนี้มาเรื่องของตัวรองเท้า
ครับ ครับ
เนี่ยจะเห็นว่าเป็นแบบพวก เอ่อ knit อีกแล้ว
ครับ
ผมใช้คำไม่ถูกอ่ะ เป็นเป็น new design ของเขาอะนะ
ครับ
ระบายอากาศดี
อืม
นะ ตาใหญ่ แต่ว่าน้ำหนัก
ใช่อันนี้ไหม Engineer Engineer Mesh อะไรของเขาไหม
เบา มันไม่ใช่ mesh มันเป็น knit
ไม่รู้อะ
สักอย่าง
โอเค
นะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นการถักทอที่ทำออกมาได้เข้ารูปเท้าโอเคเลยนะ ซึ่ง
ลงตัวมาก
ข้อดีของมันก็คือน้ำหนักเบามาก
ครับ
ระบายอากาศดีมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่มีแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
อ่า
เออคือมันเน้นที่ความเบา
accessory ปะโปะนั่นไม่ค่อยมี
เบาอ่ะ เบาเป็นหลักเลยนะครับ
ใช่เบาเป็นหลัก
ตรงเชือกเนี่ยเขาใช้ พี ยู เสริมนะครับ ฟิวเข้ามา คือเวลาดึงรั้งนะครับ
ครับ
เห็นว่าตรงหูรองเท้าเนี้ย ค
อืมื
อมันจะวิ่งไปถึงข้างล่าง
อ่า
อ่า เพราะนั้นเวลารัดเชือกดึงขึ้นมาเนี่ยก็จะกระชับ
โอเค ก็กระชับทั้งหมดโอเค
นะครับ เชือกเป็นแบบแบน
ครับ
นะครับ มีสีนี้มีเหมือนแบบลายทองอ่ะ
แซมแซมเป็นเส้นๆมี matching กันอืม
อ่ามันทำให้ดูแบบไม่เรียบเกินไปแล้วก็สวยนะครับข้อสุดท้ายมีสีทองขึ้นมาเส้นหนึ่งด้วย
ครับ
ตรงนี้นะครับ เรื่องของการใช้เนี่ย ใช้ง่ายมาก สวมง่ายสุดๆนะ
อืม
ดึงเชือกปุ๊บปั๊บ ล้างเชือกตรงเนี้ยปุ๊บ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 ดึงปั๊บปั๊บ
ด้วยด้วยตรงนี้มันก็หน้าใสด้วยพี่
คือมันใส่ง่ายครับ
อารมณ์เหมือนซอกไลท์อ่ะ
เอ่อ ล็อกดาวน์ก็ง่าย ใส่ก็ง่าย
ใช่ใช่
แล้วมันไม่คลายนะ มันไม่คลายง่าย
อ่า
นะ ตรงชิ้นนี้ก็ดีไซน์มาได้ดีเป็นชิ้นหนัง
ครับ
นะครับ มีตาเคอรี่โลโก้อยู่
ชัดเจน
ตรงเนี้ยดีมาก ดีไซน์ได้ดีส่วนของข้อเท้าอ่ะ
อืมอืม
ก็คือเป็นนิดเลยแหละ
ใช่
ไม่บาดเลยนุ่มใส่สบายตัวนี้ดีมากให้ความคล่องตัวแบบขั้นสูง
อืม ใครใส่ถุงเท้าข้อต่ำข้อมิดข้อซ่อนตามสบาย
ใส่เพิ่ม แต่ถ้า ถ้าเท้าขาวก็ใส่สูงหน่อยมันดำ
เดี๋ยวมันจะเลอะเหงื่อ
เลอะเหงื่อ
มันจะเลอะเหงื่อครับ
ตรงส้นเนี่ยทำสูงขึ้นมาหน่อย
อืม
อ่าตรงนี้เพื่อการ support ที่ดีขึ้นนะครับมีชิ้นหนังในการช่วยสวมลงมาชิ้นหนึ่ง
ครับ เป็นดีไซน์
อ่าแต่ด้านในอ่ะจะเห็นว่ามีสองชั้นมี layer ที่เป็นด้านนอกขอบนอกนะแต่ข้างในอ่ะ
บุฟองน้ำไว้รอละ
อ่าเป็น layer ที่บุฟองน้ำไว้ค่อนข้างหนานะครับตรงนี้ใส่เข้าไปแล้ว
อ้วนๆใหญ่ๆเลยพี่เอก
อ้วนๆใหญ่ๆ ตรงนี้ใส่เข้าไปส้นเท้าล็อกดีเอาอยู่วิ่งวิ่งเร็ววิ่งกระโดดไม่มีเลื่อน
เรียบร้อยเลยอ่า ครับ ครับ
นะครับบีบดู
ชัดเจนมาก เป็นสันโค้งเป็นเหมือนเกือกม้ารอเลย
อันเนี้ย ไม่มี heel counter ฝั่งข้างในไง
เออ เออ
ไม่มีแต่เขาใช้ไอชิ้นหนังอะ ชิ้นหนังเนี่ย
ตัวเนี้ยเหรอสีทองเนี่ยเหรอ
ตรงเนี้ย สีทองด้านหลังด้วยด้านหลัง
อ่า
อ่าตรงเนี้ยเขาทำค่อนข้างแข็งค่อนข้างหนามันจะไม่ใช่หนังแบบนิ่มๆ
อ่า เออว่ะเออว่ะ ใช่ใช่
คือตรงนี้เขาเอามาช่วยล็อกส้นเท้าแทน
ครับ
heel counter ที่จะล็อกด้านในปกติฝังอยู่ด้านใน
เออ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 
นะ ตัวนี้แต่ว่าเท่าที่ผมลองดูก็โอเค
ใช่ใช่ อืม
ถามว่าทำไมเขาใช้แบบนี้คือลดน้ำหนัก
อืม เป็นไปได้เลย
คือคือเขาลดน้ำหนักทุกจุด
ตอบสนองกับคอนเซ็ปต์คำว่า flow
ใช่คือต้อง flow ทุกอย่างต้องต้องเบาต้องนุ่มต้องสบายคือตอนแรกเราดูแต่รูปเราเอ๊ะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ตัว
ชัดเจนเลย ครับ เออเราคุยกันตอนรอบๆเฮ้ยมันดูแปลกๆเว้ย
แต่ตัวจริงโคตรสวย
เออ สวยว่ะสวยสวย
สวยมากนะครับแล้วยิ่งสีขาวทองคือสีทองเขาทำมาได้แบบเป็นทองที่สวยงาม
คือพี่เอกแม่งละลายตลอดอะเจอสีขาวนี่ไม่ได้เลย
อ่าเนี่ยสะท้อนแสงเนี่ยคือจะเห็นเลยว่าสวยงาม
วิงวิง golden ของจริงตัวเนี้ย
โกลเด้นของจริง
อืม
นะครับ หมดแล้ว
แค่นั้นเองเหรอ
เนี่ยรองเท้ามีแค่เนี้ย
สรุปง่ายๆคือเคอรี่ตัวเนี้ยมันเหมือนเปิดตัวพื้นรุ่นใหม่
flow flow
ภายใต้แบรนด์ใหม่ของ Under Armour
ด้วย ด้วยคอนเซปต์เอ่อนุ่มเบาสบายคล่องตัว
ใช่ ใช่
ยึดเกาะดีนะครับแบบก้าวกระโดดไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบนิดๆนะครับ
ใช่ ต้องยอมรับ ใช่ต้องยอมรับเลย
คราวนี้มาพูดถึงประสบการณ์ดีกว่า
โอเค
ในการใส่นะครับ
ครับ
เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไร
อืม
ใส่เข้าไป เบาเบา
อ่า
เบาเบาชนิดที่แบบว่า โอ้โหพี่เอกใส่มาเป็นร้อยคู่นะ
ครับ
อันดับต้นๆเลยอ่ะ
ที่เรียกว่าค่อนข้างเบาอันดับต้นๆของรองเท้าบาสแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่คือเบาอันดับต้นๆเลยอ่ะ
โอเค
นะครับเบาจริงๆนะครับ
ครับ
feeling อันดับแรกคือเบามากอันดับสองคือสวมใส่ง่ายครับแล้วก็การผูกเชือกตัวนี้ทำมาได้ดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับล็อกหลังเท้าอะไรพวกนี้ใช้ได้
อืม
นะ feel แล้วใส่แล้วรู้สึกว่า เออรองเท้าบาส
มันจะไม่รู้สึกว่ากังวลว่าเอ๊ะรองเท้าวิ่งเปล่าวะ
เออหรือรองเท้า casual
อ่าอ่าไม่ใช่
แต่พอใส่ปุ๊บลงไปผูกเชือกเออรองเท้าบาสนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น
เออมันเป็นรองเท้าบาสโอเค ครับ
นะครับการวิ่งการกระโดดทำได้ flow จริงตามที่เขาเคลมนะครับคือเน้นที่เบาอ่ะเบาไว้ก่อน
อืม อืม ครับ
เบาเนี่ยอันดับหนึ่งเลยในเรื่องของ
ครับ
feeling นะ
ครับ
สองคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการ flow
อืม
พื้นเนี่ย
อืม
นุ่ม
แบบสัมผัสได้เลยใช่ป่ะ
ถ้านึกถึงนะถ้าเทียบนะเหมือนรองเท้า casual อะที่คุณใส่นุ่มๆประจำวันอะ
โอเค
แต่ตัวนี้มันนุ่มแล้วมี support ที่ดีไงเพราะมันเป็นรองเท้าบาสนะถ้าเป็นพวกนั้นคือนุ่มเดินทั้งวัน
ครับ ก็คือ
นุ
ยวบลงไป่เลย
มๆแต่อันนี้จะให้ feel แบบนุ่มๆดิดๆอ่าแล้วก็เบาๆ
อ่าโอเค โอเค
รองเท้าบาส <laughs> พูดคำนี้คือมันเหมือนไม่ใช่รองเท้าบาสแต่
ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อนะ
feel มันเป็นรองเท้าบาส
โอเค
คือมันให้ความนุ่มที่ดีมากใครชอบรองเท้านุ่มนะ
ครับ ครับ
โหตอบสนองดี
นี้แปลว่าเฮียนี่เหมาะกับเข่าเฮียมากเลย
เหมาะเหมาะเหมาะ
เหมาะเลยฮะ
มันไม่ใช่นุ่มยวบไงเฮียมันนุ่มดีด
อ่า อ่า
เวลาคุณวิ่งนะมันนุ่มกดลงไปอะแล้วดีดเด้งสปริงไปเงี้ยปึ๊ก
ครับ อีกนิดนึงจะเข้าจมูกแล้ว <laughs> อีกนิดเดียวโอเค
มันลงส้นนะคุณลงส้นหนักๆปึ้ง
อ่า
เฮ้ยโอเคมันมันยึบรับแรงดีนะครับคือ
อ่า ครับ
กลายเป็นว่าการตอบสนองต่อแรงบีบแรงอะไรแรงส่งเนี่ย
ดีเหลือเชื่อ
ดีเหลือเชื่อ
โอเค
ในความเบาที่เขาให้มาด้วยนะ
โอเค
โหดีเหลือเชื่อจริงๆ
ก็เรียกว่าสมกับที่เขาเปิดตัวเลยอะ
แต่ feeling ที่ใส่แล้วยิ่งกว่านั้นนะที่สุดคือความหนึบ
คือ
ที่ผมบอกตอนต้น
อ่ะเฮียได้ยินเฮียได้ยินคนคนแซวไปแล้วพี่เอกก็พูดมาคำหนึ่งว่าปกติความรู้สึกเราเวลา
อืม
feel หนึบมันต้องเอี๊ยด
อ่า
และอันนี้เป็นไง
อันนี้มันชุบ
เหมือนปืนเก็บเสียงเหรอ
มันไม่
เหมือนปืนเก็บเสียงเนี่ยเหรอไม่มีเสียงเลยเหรอ
มันจะดัง
อ่าอ่า
ชึบแบบปึ๊บ
ไม่มีสไลด์เลย
เข่าจะหลุดเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่มันหนึบจริงไง
มันหนึบมากเลยใช่ไหม
หนึบเหมือนเวลาไปเจอพื้นทาสีหนึบๆอ่ะ
แล้วเหมือนมีกาวปุ๊บ
เออ
เบรกเลย
มันให้หนึบอย่างนั้นเลย
นั่นแปลว่าคนที่แข็งแรงมากๆแล้วต้องการเปลี่ยนทิศทางเร็วๆแบบเคอรี่
หนึบ
หายห่วงเลย
หนึบมาก
แสดงว่าเทคโนโลยีนี้ที่เขาเคลมมาว่ามันพัฒนามาจนแบบเป็นโฟมชนิดพิเศษ
หนึบจริง ใช่ใช่
จริงๆใช่ไหม
อันนี้คือความประทับใจละ
ครับ
คราวนี้ ความไม่ประทับใจ
คือ
ด้วยความที่มันนึบหนึบ
โอเค
ถ้าคุณใส่หลวมนะ
ครับ
บวกครึ่งเบอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
โอเค
พื้นเนี่ยติด ถุงถุงเท้าไม่ติด
อ๋อโอเค มันจะสไลด์ไปนิดนึงแล้ว
ถุงเท้าในมันจะจึ๊ก
เข้าใจแล้วโอเค
เข้าใจไหมพื้นมันติดชึกเท้าไม่ติดชึก
อ่า มันจะทะลักไปข้างหน้า
อ่า
โอเค
ในกรณีที่คุณใส่หลวมนะ
โอเค
แต่ถ้าคุณใส่พอดี
ก็จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นี้เท่าไหร่
มันก็จะติดเท้า
ก็จะอยู่ด้วยกัน
เออมันก็จะอยู่ด้วยกันจะไม่มีเอฟเฟกต์ชึกๆเท่าไหร่
อ๋อ งั้นเฮียว่านะรองเท้ารุ่นนี้นะ
อืม
มันเป็นการสร้างวินัยให้กับเด็กเลยหนึ่งเลยคือถ้าคุณผูกเชือกไม่แน่นนะ
ว่า เออ
มันจะหลวมนะ
จะหลวมบน
เท้าคุณก็จะขยับ
ฉะนั้นคุณหนึ่งแนะนำก็คือใส่ให้มันพอดี
ตรงไซส์
ตรงไซส์พอดีอย่าไปเผื่อหน้าเผื่อหลัง
แล้วก็รัดให้แน่น
แล้วก็กระชับให้ดี
ใช่
นะครับถุงเท้าหนาๆ
ถูกต้อง ถุงเท้าหนา
คือหลังๆเนี่ยมันมีถุงเท้าอย่างของทาท่า
ๆใช่
ที่มันมี non-slip อะ
ถูกต้อง
เออนะครับโฆษณาให้ไปเลย
โอเค
ใช้ได้
คือถุงเท้าที่ทำมาเพื่อเล่นบาส
ข้างใต้ข้างใต้ถุงเท้ามันจะมีวัสดุหนึบ
มันมีแล้ว กันลื่น
ใส่เข้าไปมันจะติดพื้นรองเท้าเอามาใส่กับคู่นี้จะไม่มีอาการสไลด์ข้างใน
ครับ Play safe แน่นอน
คือจะดีสุดจะเหมาะจะเหมาะเลยนะครับแล้วมันไม่มีปัญหาในการถอดการใส่เพราะว่าคู่นี้มันใส่ง่าย
โอเค ใช่ อ่าโอเค
นะครับผมว่ามัน matching ได้ดี
ถูกต้อง
นะครับไปลองดูทาท่าเอ่อข้อไม่ประทับใจอีกข้อหนึ่ง
ใช่ คือ
พื้น อ้าวมันดีทุกอย่างเลยนี่เฮีย
ทำไมอ่ะ เออ แล้วทำไมถึงไม่ดีอ่ะ
เอาไปลุยปูน
เออจะเป็นยังไง
ผมว่าไม่ทน
มีโอกาสที่มันจะ
คือผมจับดูอ่ะมัน
เบิร์นออก
มันหนึบแบบติดมือ แล้วมันก็นุ่มมาก
อืม
density นุ่มมากนะครับ แต่ผมนึกสภาพว่าถ้าวัสดุแบบนี้เอา
อืม ไปโดนที่มันขรุขระขรุขระ
เออไม่เจอปูนอ่ะ ผมว่ามันจะเกิดการถลอกอย่างรวดเร็ว
ฉีกขาด
อ่า ปกติมันเป็น rubber แข็งไงตรงนั้น rubber มันจะป้องกันไว้ก่อน
ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้
แต่อันเนี้ยตรงนี้กับระบบรองรับแรงกระแทกมันคือชิ้นเดียวกัน
อืม ใช่
นะครับ ผมว่าไปไว
แต่เอาเป็นว่าถ้าเล่นเป็นปูนขัดอะเฮียว่ายังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ไม่มีไม่มี
แต่ถ้าเป็นปูนหยาบหยาบเลยอ่ะ
ฟิล อืม
คือเราพูดตามธรรมชาตินะพี่เอกปูนหยาบหยาบยี่ห้อไหนก็ไม่รอด
อืม เพราะว่าเนี่ย
อ่า
ลายมันก็ตื้นนะ
ใช่
แต่ผมแอบหวังเอาไว้
ว่า
ว่าเมื่อมันเรียบ
ครับ
ด้วยความที่วัสดุมันเป็นแบบเดียวกันอ่ะ
มันจะยังหนึบอยู่ไหม
เออ
ต่อให้ไม่มีดอก
ความหนึบมันอาจจะน้อยลง แต่ด้วยตัววัสดุเองมันอาจจะยังหนึบพอหนึบอยู่ไหม
และยังเล่นได้ต่อ
อันนี้เป็นคำถามนะครับ แต่แอบหวังว่ามันจะได้
ใช่ ครับ
จบแล้ว Curry แปด
ก็แสดงว่าสรุปภาพรวมพี่เอกคือถือว่าค่อนข้างประทับใจเลย
เฮ้ย ตัวท็อปเลย
ของปีนี้เลยแล้วกัน
ตัวท็อปเลย
โอเค
คู่สุดท้ายของปีนี้พอดี
เรียกว่าเป็นตัวที่พี่เอกบอกโดน
สำหรับผมนะ
เออ
ผมจะใส่ไปเที่ยวเป็นหลัก
เพราะมันสวยเกินเกินจะใส่เล่นบาส
ไม่ใช่ว่าเล่นบาสไม่ดีนะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เนี่ยดูดีไซน์ดิ
มันมันหรูหรา
โอ้ไม่ใส่เที่ยวอ่ะเดินเที่ยวอ่ะ
มันหรูหราจริงใช่ใช่
แล้วมันใส่สบายไงพื้นมันนุ่มใส่เดินทั้งวันเงี้ยโอเคเลย
ครับ โดนจริงๆหาซื้อที่ไหนพี่เอก
นะครับ แน่นอนครับ Under Armour Shop เยอะแยะ
อ่า แน่นอน
Dilok Store
ดีโลกสโตร์
นะครับ เอ่อ Hoop Station
โฮปสเตชัน
มีครับ
ครับผม
ราคา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
ซึ่งปกติราคาเคอรี่เนี่ยมันจะสตาร์ทที่ หกพันสองร้อย
อันนี้ลดลงมาอันนี้ลงมา
เก้าสิบ นี่คุณได้แบรนด์ใหม่ภายใต้แบรนด์เคอรี่
ลดลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
กับราคาใหม่แล้วเทคโนโลยีใหม่คือแม่งโคตรคุ้มอ่ะ
ครับ น่าลองครับ น่าลองมากกับ
จริงๆ
Flow คือผมบอกว่าซื้อไปตัวนี้คุ้ม
ใช่ คุ้มจริงๆใช่ก็เฮียหวังว่าสปอนเซอร์ใจดีจะมองเห็นเราสองคนแล้วก็จะส่งสีดำมาให้เฮียใส่สักคู่นึง
คุ้มจริงครับ แล้วก็เท่ด้วย เขาได้ข่าวว่าเขามองมองให้อยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเค
อ่าโอเค อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe นะครับ
ครับผม
แล้วก็โชคดีปีใหม่นะครับทุกคน
โอเค
สวัสดี บ๊ายบาย ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอยืมใส่เล่นหน่อยนะพี่
เอาไปดิ
แต่มันจะทะลักไหมเพราะมัน oversize
สองพันขอค่าลอง สองพัน
เฮ้ยว่าจะให้สองพันสอง
เอาดิว
เอา <laughs> โอเค